เคย ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครอ่ะ
เพลงใครอ่ะ
เช็คเช็ค เช็คกระดาวโย
โอ้โห
ชัดไหมหนูได้ยินเสียงเฮียไหมแป๊บนึงนะ
รุ่นไหนเนี่ย <laughs> แฮ่แฮ่
ฮ่าฮ่า โอเค ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่
ที่ ต้องวิ่ง วิ่งไปไหน วิ่งลงเวที
วิ่ง วิ่งไปเพื่อได้เป็นแบบที่หนึ่ง แต่บางทีรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้วิ่งก็ที่หนึ่ง
ไม่ใช่ที่หนึ่ง ศูนย์ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
<laughs> เริ่มเลยครับมาเพลงแรก
Yeah, yeah.
New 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 let's go ช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไป
มาทุกคน
ขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม I just wanna be yours เต้นเป็นด้วยอ่ะ ฉันเองก็รู้ตัวว่าไม่ควรจะปล่อยให้คนเขารอไม่ต้องโทรหาเพราะคนอย่างฉันมัน never touch my phone ขอสารภาพผมชอบคุณมากนะแค่ตะโกนแต่ยังไม่พร้อมรอได้น้องนะช่วยฟังกันก่อน
เออ yeah ไม่ใช่ผู้ชายเทรนอะไรขับเทสลาแบบว่าติดนิสัยชิลขี่เวสป้าเธอบอกว่าฉันมันเดายากชอบเก๊กหน้าแต่มันหลงรักเธอที่สวยยังกับวงเอสป้าเธอทิ้งภาชนะแบบชยามคิงดอมวันวันฉันมีหน้าแต่ชวนเพื่อนตีป๊อกไม่พูดเหมือนไฟซีนอนไม่ชอบอะไรตีนอน เหมือนมีช้อนมีซ่อมเป็นคนตะล่อมตะล่อมอ่อมหน่อยรอหน่อยแม่หนึ่งในมาช้าช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ไอ้คำว่ารักถึงมาไม่บ่อยแต่ไม่อ่อยแน่แล้วไงตอนจบแค่รักหน่อยรับรองว่าลอยแท้
ช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม I just wanna be yours เกิดมาไม่รวยแต่ถ้าคนสวยหัวใจยังว่าง
ช่วยกันร้องเร็วทุกคน
จากนนทบุรี I wanna see you เรียนให้ทราบใจมีหนึ่งดวงไม่อยากเป็นสองจะลองไหมครับโทรไปให้รับมีแฟนไหมจ๊ะไม่ได้จะโอ้ยคนรอสมัครให้ยาก
คุณก็เดินซุปเปอร์สตาร์ที่อยู่ในทีวีคงจะดีถ้าได้มีจากกูชีวิตนี้
อย่างน้อยนะ ให้พี่เป็นคนมาถัดไปช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม I just wanna be yours
ฉันไม่รู้ว่าใครจะหนึ่งในมาแรงไม่ได้คิดจะล้อเล่นว่าใจใครมาแกล้งแต่รับรองจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาแซง เธอคนเดียวไม่มีใครมาแทนไม่เก่งเหมือนปาแมนเป็นแค่มวยคู่รองเปรียบเธอเป็นนางบนฟ้าที่สายตาทุกคู่มองรู้ตัวเป็นแค่กระเบื้องมีคู่ควรไปลู่ทองแต่ตัวนี้จะวิ่งให้ไวให้ได้เธอเป็น
ช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม I just wanna be yours
คงจะดีถ้าได้มีเธออยู่ข้างกัน
Baby girl อยากให้เธอเดินอยู่ข้างฉัน
จะรีบไปไปให้เธอเป็นหนึ่งภาพฝัน
โชคชะตาหรืออะไรก็ไม่อยากห้ามฉัน
คงจะดีถ้าได้มีเธออยู่ข้างกัน
Baby girl อยากให้เธอเดินอยู่ข้างฉัน
จะรีบไปไปให้เธอได้เป็นหนึ่งภาพฝัน
I just wanna be yours
จะวิ่งให้ไว
สุดยอดมากครับทุกคน
เก่งมากเห็นร้องตามกันเยอะเลย
ทุกคนชอบเพลงนี้ไหม
ชอบ
ชอบแค่เพลงเหรอ เอาไม่มีเฮียเลยมันบอกชอบไม่มีหมดเลย
Zee NuNew
อ๋อ
ชอบดูมันดี <laughs> ทุกคนเลย ทุกคนร้องเพลงเพราะมาก I love มากครับ วันนี้ทุกคนเก่งมากเลย
ใช่ครับ วันนี้มีความสุขมาก ทุกคนมีความสุขไหมครับ
นี่ครับ
ว้าว
มาเดี๋ยวมาอีกหนึ่งเพลงของหนูกับเฮียนะครับ
มา ไม่ไม่
ใช่
นี่เพลงของหนู
ก็ร้องด้วยกัน
ร้องยากด้วยเพลงเนี้ยทุกคนต้องช่วยกันร้องแล้ว
มาเรามาร้องกันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะรู้สึกอยู่ดีก็หนาวหนาวอ่ะ
ตอนที่เธอ ผ่านมา ก็ไม่มีวันไหน เลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนฉันคงเก็บไว้ นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงฉันคงเป็นเสียงเธอ
ที่ได้เป็นพายุ หนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหน
ฟ้าฝนกระซิบ ไป ฝากดาวรักบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไป ให้
ดูมาดิช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินเสมอ
เพราะมาก
สุดยอด
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันก็มีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน You know it it's you นานแค่ไหนฉันก็จะอยู่ข้างเธอสบตากันวันที่ได้พบเธอแค่เพียงเธอและฉั
ฝากอะไรทุกคน
นฝากฝนกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย จากนี้และตลอดไป
ให้
ให้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิมต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดู ของเธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฤดูของเธอ
ฤดูของซี ป๊อปปี้มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับ ใครมีปัญหาขอเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อมีปัญหา เอ๊ะแปลก
สุดยอด ขอเสียงปรบมือกับ Zee NuNew โอ้โห ฤดูสรุปฤดูของใครครับเนี่ย ฮะ
ฤดูของทุกคนครับผม
เออวันนี้นะมาสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเรานะเป็นแฟนที่น่ารักทุกคนชอบไหม
ชอบ
มีความสุขไหม
มี
ถ้าชอบแบบนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห ชื่นใจเลยนะ สุดยอดมากไหนเสียงไม่ได้มีแค่นี้หรอกถ้ามีก็ใส่มาเองมา
หนูคิดด้วยเลย
อยากกรี๊ดด้วยเลย
แต่แต่แต่
แต่ยังไง
เซอร์ไพรส์เรายังไม่หมดเท่านี้
เดี๋ยวไม่หมดเท่านี้ครับ
มีอีกเหรอ
มีอีก
มีอีกเหรออ้าวผมขึ้นผิดคิวหรือเปล่าเนี่ยมีอีกเหรอ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาดูแล้ว <laughs> ตกใจด้วยว่าขึ้นมาผิดคิวแต่เสียงคุณว่าดังแล้วมาฟังข้างเวทีหน่อยได้ไหมอยากฟังเสียงกรี๊ดข้างเวทีป่ะไหนขอเสียงของดูมันดีหน่อยแล้ว
โอ้โห เสียงคนเสียงคนละโทนกันนะเวทีเลย
<laughs> เสียงห้าวมาเลยฝั่งนี้เสียงห้าวมาเลยแต่ละคน
คุยอะไรกันอะ
ยัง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 เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อโอเคครับนี่เขาเตรียมคิวบนเวทีนะฮะเตรียมคิวบนเวทีอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจัดเต็มแน่นอน
ครับ
ยังนะผมบอกนะว่าโชว์พิเศษยังไม่หมดนะ
ใช่แล้ว
ยังไม่หมดนะทุกคนดังนั้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้กับคุณซีและน้องนิวได้ลงพักก่อนนะครับขอเสียงปรบมือกับ Zee NuNew
ขอบคุณครับ
น่ารักมากน่ารักมากนะฮะขอบคุณครับอ้าวเชิญก่อนเลยเชิญก่อนเลย ระหว่างนี้นะครับอย่างที่เราได้ประกาศไปเนาะว่าเรา